ธรรมะคำสอนของ หลวงปู่เกตุ จันทสุวัณโณ วัดศรีเมือง อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ผู้ปฏิบัติให้พิจารณาให้แจ้งเรื่องพระอริยสัจสี่ ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เพราะการบวชเป็นพระสงฆ์นั้น ต้องดำเนินตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าแม้ทำไม่ได้ก็เสียทีไปชาติหนึ่ง ทั้งนี้มีจิตดวงเดียวเท่านั้น ท่านให้ฝึกฝน ด้วยวิริยะอุตสาหะพยายาม เมื่อกำลังสติกำลังจิตแก่กล้าแล้ว ความจริงจะปรากฏเด่นชัดนะ ฉะนั้นให้ตั้งมั่นในอารมณ์ที่เป็นหนึ่ง เพราะศีลสมาธิปัญญาเมื่อย่อลงมาแล้วจะเหลือเพียงหนึ่งเท่านั้น ถ้าเป็นหนึ่งเมื่อใด เมื่อนั้นแหละ เราจะรู้ที่มาที่ไปอย่างสมบูรณ์ จำไว้นะ จงพิจารณากายเหล่านี้ สภาพสังขารที่มีอยู่เป็นอยู่ มันแสดงอาการอยู่ทุกขณะจิต มันค่อยๆตายไปทีละน้อย มันไม่มีอะไรในโลกนี้เลยจะยั่งยืน มันเป็นอนัตตา มันอยู่กับเราไม่ได้ เราอยู่กับมันไม่ได้ อย่าหลงมันนะ ณบุญมี มีบุญมา ณสัมมา สัมมามี ถึงวิมุตติเลย